เก็บเลยเก็บเลยน้องเก็บเลยน้องเก็บเลย
ไปแล้วกด
<laughs> ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องแยกกันตี อุ้ย อุ้ยพาดคอ
จริง โอ้ยไอคนทักอ่ะไม่เข้ามาสักวัน
เออ
โอ้โหเมื่อวานน่ะอยู่กับลุงดำมาถาม น้องน้องลุงดำนะ โอ้นอนเอ่อประมาณ บ่ายสามมั้งพี่ โอ้ก็โตรุ่งเลยอ่ะกลัวไม่ตื่น ดื่มน้ำหรือดื่มอะไร เอ้ย
โอ้โห
พี่ฉกมันเหรอ
<laughs>
มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีใครเลย
ไม่มีของในตัวเลย
เดี๋ยวมามาพาน้องเปลี่ยนชุดก่อนน้องไม่ไหว น้องไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดมั่วเป็ดมั่ว อุ้ยอุ้ย
ตายพี่ผมตาย
หน้าสั่น เฮ้ย
ปล้นได้ด้วยเหรอ
พี่
ผมแค่ลองเฉยๆนะ
ไม่ได้ปล้นไม่ได้ดึงไม่ได้
พี่อันนี้เราจะเอาเองใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้จะตีใครวะ
ให้น้องไปให้น้องไป
ให้ให้แก๊งนั้นไปใช่ไหม
ไม่มีคนอะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับจะได้ตีคนอื่นอย่างเดียว
น้อยเกิน
อุ๊ย
แย่งกันเองอะ
แล้วคนหายไปไหน
แตกเลย
ปกติคนแน่นเลยเนี่ย
เขาน่าจะกุญแจเสียกันอะ
เราต่อยกันเองได้ไหม
ไอ้ไอ้ดินอยู่ไหนวะ
มานี่มามานี่
ตัวตัวผมว่าผมต่อให้เลือดผมครึ่งเดียวเลย
มันมันกี่วิอะพี่
คุณเห็นผมแล้วใช่ปะ มา เปลี่ยนเป้าหมาย
โคตรวาร์ป วาร์ปคือ มันมานี่มัด
มีแต่พวกเราเฮ้ย
คุณเอาผมร่วงผมเหลือหก
เฮ้ยมันเอามันเอามันเอา อุ้ยอุ้ยไก่ตีน้อง ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ที่ไปปล้นเขาเฉย
เอ้ยมันรูปเชี่ยอะไรเนี่ย
เด็กปากดีนะมึงอะ ร้อย
เอ้ย
อุ้ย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 
แม่ไอ้สองคนนั้นโคตรโชคร้ายเลย
ตายแล้ว เอาต่อยต่อยให้ตายหน่อยต่อยให้ตายหน่อยตีจิ้วตีผมนะเออตีเออ
แตก
อ้าวไม่เล่นแล้วเหรอ
จับแทงโดนไหมล่ะเหี้ย พี่โบซี่ที่ผมหน่อย
เป็นไรลุงเป็นไรลุง
ค้างค้างค้างอาการมันค้าง
ไม่เหนื่อยหรอกครับไม่เหนื่อยหรอกครับ
ส่วนกูดิมึงส่วนกูดิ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 เร็วส่วนกูดิ
เอาดิเป็ดเอาเป็ดเอาเออ
ส่วนกูดิส่วนกูดิมึงก็ส่วนกูดิ
อ๋อมีอยู่มีแค่ไปไหนอะ
พี่โทษ
โอ้ร้านแต่งตัวค่ะ
อ๋อ
ตายไม้พวกเดียว
ดูที่มีอะไรบ้าง
สเก็ตมาสเก็ตกันมา
สงสารไอ้สองคนนั้นวะ
ไม่หนูไหว
ไม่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 ไอ้สองคนเนี่ยมันมีอยู่แค่สองคนมันโดนลุม
ไหนอะแก๊งเหรอ
ไม่ใช่แก๊งหรอกน่าจะประชาชนอะมันโดนลุมเลย
เออเอาเอาดิ เออดิ เอาเลยเอาเลยตาบะเอาเลย
แบกข้างไหม รอกับบับเบิ้ลกัม
นี่เน่นี่เน่
เออ ได้เลยน้องชาย เฮ้ยลุกมันลุก
โอ้โห
ตี ตีตีมั่วเลยตีมั่วเลย
โอ้โห
คุณทำอะไรพี่ผมคุณทำอะไรพี่ผม โอ้ยโอ้ย
เอ้า <laughs> มีมาโดน โอ้ย
กูต่อยจนกูเครียด จัด ต่อยเพื่ออะไร
ใครดู
อยู่นิ่งๆ ทำไมนี่
เออเออเอาเออเอาเออ
พี่เก็บคนนึงพี่เก็บคนนึงเก็บคนนึงเก็บคนนึง
อ่ะไม่เอากันเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่เก็บก่อน
อ๋อ
กูถามว่ามึงจะส่วนกูไหม ต่อดิ
ผมรักปากสลามครับ
รับปากฉลามเลยเหรอ
เออผมรักปากสลามครับเพราะว่า
กดต่อพี่กดต่อกดต่อกดต่อเฮียปากดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอขอขอ
เออ
จ๊ะเอ๋
อะไรพี่อะไรนะอุ้ย เฮ้ยคนได้คนนี้ได้ธงคนนี้ได้ธง คนนี้ได้ธง
ฮันแน่
เออหลบไปไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ไอพัดกันไอพัดกัน
เฮ้ยโดนโดน
โอ้ บัตรเดียวล่วงแล้ว
คนมาเต็มเลยพี่คนมาเต็มเลย
ไหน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  ไหนไหนคนมาแล้วเหรอ
คนมา
เอาธงก่อน
เอาคนอื่นเอาคนอื่นเอาคนอื่น
อยู่ในความสงบ
เอาคนอื่นเอาคนอื่นเอาคนอื่น
ไปไอ้ด้านเอาธงไป
เอาเอาเอาไอ้นั่นอ่ะ
คนเริ่มมากันแล้วคนเริ่มมากันแล้ว
ไอ้จุ๊กจุ๊กต่อยพวกเดียวกัน
ไอพี่ใครเลือดเยอะเก็บก่อน
จุ๊กเอ้ยมีคนมามีคนมาข้างบนมีคนมาข้างบนมีคนมา
โอ้ยติด
ระวังโดนชุบมือเปิบนะน่าจะยืนรอข้างบนอ่ะ
หมาตัดหมาตัดเออ
บาตายบาตาย
อุ้ย sorry
ไอ้บูรีกูหน่อยบูบูรีกูหน่อยบู
นี่นี่นี่
โดนโดนโดนเอาเอา
ปล่อยผมปล่อยผม
ล่วง
อีโมอีโมพี่โดนเลยอีโม
ท็อปเลยเยอะเปล่า
ผมเพื่อเดี๋ยวมีคนอื่นมา
จะตาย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 เร็วเร็วเร็ว
ใครใครใครเหลือเยอะผมเหลือห้าผมเหลือห้าใครใครใครเหลือ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บใครเลื่อนรถ
ผมผมไม่มีผมเหลือห้า
เก็บเลยก็
เก็บเลยพี่เดี๋ยวผมให้ครบให้
ไอ้จิโร่ลีกูดิลีลีกูลีกู
พี่เจียวมีคนมาเพิ่ม
พี่มาพี่มาพี่พี่มานี่พี่พี่มานี่
ไอ้เหี้ยสะดุด คนกันอากาศคนอากาศ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ล้อมล้อมล้อมพี่จิวล้อมพี่จิวล้อมพี่จิว
จิ๋วมึงก็หนีไม่ดิ
ล้อมล้อมจิวหนีดิหนี
ผมให้คุณ
พี่ต่อยผมหน่อย
ข้างหลังผมหลังผม ฮิฮิ
สวย
อ้าวพี่หายแล้วเลือดกู
มันได้อะไรบ้างพี่จิ
ต่อยแล้วเครียดจัดเลยอ่ะ
เพชร
ห้าอยากผูกคอตายอ่ะ
เพชรห้าเขียว
ไปอาบน้ำก่อนพี่ไปอาบน้ำก่อนเครียดเลย
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้
อยากผูกคอตายเนี่ยต่อยเสร็จ
นอนโรงพยาบาลก่อนเดินเหลือยี่สิบ
เลือดเหลือสิบเจ็ด ขิงเข้าไป
โคตรเลย
เฮ้ย ลงตรงนี้ตายได้เลยนะเนี่ย
โคตรเยอะ
ำเจอกันร้านข้าวไหม
มาคันไหนกับคันนั้นครับแล้วกูมาคันไหนวะเนี่ย
จิวมาผม